สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ เราก็ได้ก้าวเข้ามาสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้กันแล้วนะคะ เรามาเช็คชะตามาวางแผนชีวิตเพื่อเตรียมตัวรับปีใหม่รับศักราชใหม่กันค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คดวงชะตาประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ดาวพระศุกร์โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเลยนะคะ และดาวพระอังคารก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมา และในถัดมาค่ะคือช่วงวันที่เจ็ดธันวาคม ดาวพระพุธมีการโคจรพักองศา ประกอบกับช่วงกลางเดือน ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีธนู ส่งผลดีต่อดวงชะตาอย่างต่อเนื่องค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปี เป็นจังหวะที่ตัวคุณนั้นจะหาเงินหาทองได้มาก ต้อนรับสิ้นปีเลยนะ เดือนสุดท้ายของปีเนี่ยการเงินคุณปังมากๆนะคะ เงินเข้าหลายทาง แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะจ่ายไปหลายทางเช่นเดียวกัน ดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเงินคุณจะดีมากๆ เงินไหลมาเทมา มีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สิน เงินทองของมีค่า มีความโชคดีในเรื่องของรายรับรายได้ ช่องทางการทำเงินใหม่ๆจะมีเข้ามา ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่มีช่องทางการทำเงินเดียว มีอาชีพเดียวนะคะ จังหวะเดือนธันวาคมนี้ก็จะได้ช่องทางการทำเงินที่มากขึ้น มีอาชีพเสริมอาชีพพิเศษ มีจ็อบเสริมจ็อบพิเศษ มีงานหน้าใหม่ๆเข้ามามากขึ้น งานใดที่เกี่ยวข้องกับทางไกล ทางต่างประเทศอันนี้จะส่งผลดีกับตัวคุณมากๆนะงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียงานที่เกี่ยวข้องกับการส่งเอ่อการขนส่งนะคะงานที่ต้องเดินทางลักษณะนี้ค่ะจะมีกะเกณฑ์ที่ดีเข้ามานะชาวลัคนาราศีมีนทำได้เลยนะงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาก็จะมีมุมที่ดีอย่างเช่นบางคนขายอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะหรือว่าขายวัสดุอะไรบางอย่างที่โรงเรียนหรือสำนักงานราชการจะต้องใช้พวกนี้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะชาวมีนจะมีเกณฑ์ได้ทำสิ่งใหม่คุณจะมีวิธีการจัดการงานใหม่ๆนะคะเป็นการแก้ปัญหาใหม่ๆก็ได้หรือนำเอาเทคโนโลยีนำเอาแนวความคิดใหม่ๆมาปรับใช้ในการทำงานของคุณซึ่งสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะจัดการสิ่งเหล่านี้ได้ดีเมื่อคุณเจอปัญหาคุณจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นช่วงที่คุณข้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะข้องเกี่ยวกับ ไอ ที นะคะหรือไม่เช่นนั้นก็จะข้องเกี่ยวกับออนไลน์ข้องเกี่ยวกับสื่อโซเชียลนะคะจะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้แพลตฟอร์มทางออนไลน์มาทำงานอะไรบางอย่างนะคะหรือว่ามาใช้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานของคุณนะคะโปรแกรมใหม่ๆหรือลูกเล่นใหม่ๆเกี่ยวกับ ไอ ที ลักษณะนี้จะได้ข้องเกี่ยวกับคุณนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของสุขภาพมีเกณฑ์การใช้เงินไปกับการลงทุนต่อยอดงานบางคนนะคะอาจจะลงทุนในหน้างานใหม่ๆหรือว่ามีการขยับขยายงานใหม่ๆคุณก็ต้องใช้เงินก้อนหรือบางคนใช้เงินไปกับญาติพี่น้องสุขภาพของคนในครอบครัวสุขภาพตัวเองสุขภาพคนรักคู่รักเนี่ยค่ะลักษณะนี้มันมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะหรือชาวมีนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับการทำบุญก็ได้นะใช้เงินไปกับส่วนรวมทำบุญมูลนิธิหรือใช้เงินไปเพื่อประโยชน์ของคนหมู่มากใช้เงินไปกับเรื่องของคุณงามความดีนะคะซึ่งตรงนี้สมัยมองว่าเป็นจังหวะที่ดีนะพอคุณทำดีแล้วสิ่งดีๆจะตอบแทนจะตอบแทนคุณเร็วมากๆนะคะเขาเรียกว่าเป็นจังหวะที่ชาวมีนนั้นทำบุญขึ้นทำคุณกับคนก็ขึ้นนะคะช่วงนี้หันหน้าเข้าหาการทำบุญหรือว่าหันหน้าเข้าหาผลประโยชน์ของส่วนรวมจะดีมากๆเลยทีเดียว และชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากการพลัดพรากจากลาหรือได้โชคได้ลาภจากของเสียของพังด้วยนะคุณลองสังเกตตัวเองดูถ้าคุณมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีเครื่องจักรอะไรบางอย่างที่มันชำรุดเสียหายนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากมันหรือได้สิ่งใหม่มาทดแทนหรือมีคนเอาของใหม่ๆมาทดแทนหรือถ้ามีญาติผู้ใหญ่ที่เขาต้องจากคุณไปอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะได้รับเป็นมรดกหรือความโชคดีหรือเงินก้อนหรืออะไรบางอย่างนะคือมันจะไม่ได้เสียเปล่าอ่ะคือจะมีอะไรมาทดแทนเสมอเสียอะไรบางอย่างไปก็ได้ของใหม่เข้ามาเสมอชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากความเป็นความตายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสมัยมองว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายอย่างเช่นร้านขายยาคลินิกใครที่เป็นคุณหมอเนี่ยดีอาชีพหมออาชีพพยาบาลดีนะคะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับ งานศพอย่างเช่นโลงศพ จะการจัดดอกไม้ต่างๆนะคะพิธีกรรมต่างๆดีร้านสังฆทานดีเลยทีเดียวในระยะนี้นะคะชาวลัคนาราศีมีนคะช่วงนี้จะต้องดูแลบุตรบริวารให้ดีมีเกณฑ์ที่เขาจะสร้างความเดือดร้อนหรือสร้างปัญหาหรือคุณมีความกังวลเป็นห่วงเป็นใยบุตรบริวารค่อนข้างมากใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ถ้ามีลูกหลานไปอยู่ที่ไกลหูไกลตาคุณจะกังวลเกี่ยวกับเขาคุณจะเดินทางไปหาเขาบ่อยหรือโทรหาเขาบ่อยเวลานอนก็นึกถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือถ้าบางคนเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้บังคับบัญชาก็จะมีความกังวลเกี่ยวกับลูกน้องบริวารกลัวว่าเขาจะทำงานได้ไม่ดีกลัวว่าเขาจะไม่ทำตามคำสั่งหรือว่าอาจจะมีความผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นแล้วคุณจะต้องออกหน้ารับหน้าแทนหรือเข้าไปแก้ไขปัญหาลักษณะนี้มีเกณฑ์เข้ามาเช่นเดียวกันนะคะแต่ข่าวดีของชาวลัคนาราศีมีนคือคุณจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนระยะนี้เป็นระยะที่ชาวลัคนาราศีมีนมีเสน่ห์แล้วก็เป็นเสน่ห์ในด้านการงานรวมไปถึงเสน่ห์ทางด้านการเงินด้วยแล้วก็เสน่ห์ในเรื่องของความรักความใคร่ด้วยเพศตรงข้ามที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยเหลืองานคุณเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเข้ามาช่วย support แต่เขาอาจจะเอาจุดตรงนี้เนี่ยเพื่อมาสานสัมพันธ์ที่ดีกับคุณก็ได้เพื่อมาเป็นสะพานในการจีบในการที่จะเข้าหาคุณในแง่ของความรักความใคร่ก็ได้นะคะถือว่าไม่ได้ผิดนะเพียงแต่ว่าถ้าชาวมีนท่านนั้นยังโสดอยู่คุณจะคุยหรือคุณจะสานต่อก็ไม่ผิดแต่ถ้าคุณไม่โสดเนี่ยเขาเข้ามาในลักษณะนี้ก็ถือว่ามันมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่จะนำปัญหามาสู่ตัวคุณและคู่ของคุณได้นั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีมีนจะได้ทำสัญญาใหม่ๆด้วยนะจะเป็นการดีลงานการเซ็นสัญญาทางการงานหรือว่าการว่าจ้างการเปิดหน้างานใหม่ๆการทำธุรกิจร่วมกันกับ partner ใหม่ๆลักษณะนี้ก็ได้หรือมีลูกค้าใหม่ๆแวะเวียนเข้ามามากขึ้นเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะเอ่อซึ่งซึ่งในเรื่องของการงานเนี่ยสมัยมองว่าไม่น่าห่วงเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเป็นช่วงเดือนที่ชีวิตคุณจะได้ขยับขยายเป็นช่วงเดือนธันวาคมเป็นช่วงเดือนสิ้นปีที่ชีวิตคุณจะได้เจอกับสิ่งใหม่ๆมีประสบการณ์หลากหลายเข้ามานะคะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นได้คุยกับคนในครอบครัวบ่อยมากขึ้นวางแผนงานวางแผนอนาคตคุยกับคนรักคู่รักคุยกับพ่อแม่ว่าจะจับทิศทางไหนจะเป็นในแนวไหนอีกหนึ่งปีเป็นยังไงอีกสามปีเป็นยังไงลักษณะนี้ค่ะจะเด่นชัดเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแต่การที่ชาวมีนเนี่ยได้คุยหรือว่าเปิดใจคุยกับคนในครอบครัวก็ต้องระมัดระวังความขัดแย้งด้วยนะเพราะมันจะมีบางช่วงบางตอนที่คุณจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องของคุณในเรื่องของผลประโยชน์อะไรก็ตามหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่มีคนมาตำหนิติเตียนคุณมีคนมาไม่พอใจกับการกระทำบางอย่างของคุณหรือคุณตัดสินใจอะไรไปแล้วมีคนไม่เห็นด้วยนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมาจ้องจับผิดมาคอยจี้คุณนะบางอย่างนะคะก็ต้องดูให้ดีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่น่าห่วงอย่างที่สมัยบอกไปว่า จะมีคนเข้ามาจีบมาชอบนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเสน่ห์แรงมาก ถ้าท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีบุคคลที่สามนะคะที่เข้ามาเอ่อมามามาคอยข้องแวะข้องเกี่ยวอะแล้วมันทำให้คุณหรือคู่ของคุณไม่สบายใจเนี่ยต้องดูให้ดีนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีน สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ